เพื่อนๆเคยเจอแบบนี้ไหมครับ มันจะมีคนประเภทหนึ่งที่ใจนิสัยแบบนี้ในสังคมวงทอมจะเป็นยังไงไปชมครับ ฮัลโหลเพื่อน
ฮัลโหลว่าเพื่อนเพื่อน
พี่มันเข้ามาต้มไม้นี่ที่บ้านนี่
แล้วการอะไรมั่งอะเพื่อน
พี่ว่าต้มไว้เซ็ตเลี้ยวข้าแต่ก้มบาดส้มนี่กูไม่มีรถเอาไปลง
ฮะไอ้ไรหน้าบ้านกูสัญญาณไม่ค่อยดีเดี๋ยวนี้แค่นี้แหละ
ฮัลโหล ฮัลโหล เฮ้ย เช็คเช็ค ฮัลโหลเพื่อน
ว่าเพื่อนเพื่อน
เฮ้ยนี่มึงเข้ามาไหมเข้ามาต้มที่บ้านสักสองโมง
อ่าเดี๋ยวนะกูช่วยพอกูแตกปามอยู่นี่เดียวใจนะใจเย็นนิดนะกูแตกปามแป๊บ
ฮะฮัลโหล ไอ้เสื้อ ฮัลโหลเพื่อน นี่มึงเข้ามาไหมที่บ้านนี่เข้ามาตาต้มนี่มาตาหุ้นกัน
อ่ะเหลือกูไม่ใช่ย่างรถนี่ไม่รถไปลาดดู
แต่มึงหารถคนอื่นไม่ได้เออออกทอมเลี้ยวมึงออกแต่กล้องส้มนี่
อ่ะนี่กันกูมีรถกูไปเรียกเพื่อนเนอะ
เออเออไม่เปื้อเพื่อน
กูอีบูดรอยถ้ามันต้มเท็จเลยปล่อยๆเลยกู เรื่องร้อยไปเรื่องตังอยู่ลาว นี่มันต้มเท็จประมาณตีสิบจ้อง ไปลงเจ้าคนว่า เออ บอกเว้ยบอกเว้ย
โดเอ้ยทีนี้ก็ไปเจอกูอะทีนี้ ช่วยตายโอ้มก็ละตบแมมนางไม่ว่ากู โอ้ย ไอ้ยา เซ็ตก็เซ็ตเลยไม่มีข้อได้จม จมใจเย็นหน่อยปลิด ได้แค่มองแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ ต้มมันอยู่ข้างกายไม่มีของสม
ไอ้เพื่อน
เอ้า
กูมาแล้วเพื่อน
เอ็นว่าโปงง่ายแต่งความ
โอ้ก็บอกว่าเด็กบ้าเลยนี่กูแต่งได้เร็วกว่ากูเกี่ยวตักตั้งว่าเขรถได้งูงูแกะมึงวะ เออเดี๋ยวว่าคาดเรื่องบ้าง
เนี่ยการกองส้มเนี่ยว่ะคุยไปเจอไปที่เลยแต่เรากูเที่ยง
เฮ้ยนี่ดีกูคิดมาเลยในจะมองกูนี่ว่ามึงต้องคาดเรื่องแกกูบอกมานี่เพื่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอืมอืมนี่เอาไปเพื่อนมึงอยากคาดได้เลยมั้ง
ข้าแต่กูลำแก้งเลยเนี่ยว่ะ
โอ้น้ำเก่งเออเดี๋ยวกูไปเจอก็ได้
เอ้เดี๋ยวมาเอาตังค์กูไปซื้อจ้ะ
ไอ้ตังค์มึงมึงเก็บไปเท่าตังค์กูก็ได้
เอาตังค์กูตา
ไอ้เอาตังค์กูตาพอนี่ก็กูมาปล่อยบ้านมึงประจำนี่
เออไม่เที่ยงเลยป่านนี้ว่าคนหล ครึ่ง
คนละครึ่งเอาเก็บไปก่อนเอาคนละครึ่งนะโอเคเดี๋ยว
เดี๋ยวไป
โอเคไป
ว่าต้องคืนใจนักหน่อยนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บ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 ชื่อรถใครมาเนาะ
เพื่อนกูมาเลยเพื่อนนะ ฮ่ายะพอดีเลยโอ้ยสมเท็จพอดีเลยวะอะไรกูวะได้กินตั้งแต่หน้าปลาตอนนี้กูตามกลิ่นมาเลยมึงวะไม่นึกออกอยู่บ้านมึงไอ้ยากูกินแต่แก้วนะเพื่อนนะ
เอ็นเอ็นเอ็นว่าไม่มีรอด
อ๋อกูยืมรถป้ามาได้เฮ้ป้าขี้จิตว่างยืมได้โอ้ยลำบากลำบากไอ้ กูว่าก็มีตัวยาเลยวะตา
อย่าหมดยังวะนั่นเลยพอดีมึงมาเดียวมันช่วยวุ้นเลี้ยงมึงเอาเบียร์สวยยาตะ พอได้กินหวานหวานนี่
กูว่ากินของกูมาเละดีแล้ว ว่างี้นู้บอกว่าตามมามึงกินวันวันรู้ อ่าอีกอย่างนึงกูเอาไปชมมึงวะไล่ตั้งแล้วนี่
เอาเราไปร่อมว่ะกูขับป้านหน้าบ้านมึงเห็นรถจอดอยู่
โอ้กูว่าเอาไปชมมันเตียงจังไม่ว่างจังพิการอยู่เลยนู้ อ่ากินกินนะ ถ้าเกลียวนะเผื่อนะเบิ้ลเบิ้ลมันไม่เข้าเส้นเลยนี่ไอ้ยา ฮ่า ได้เด็กนะเป็นนะ เอาไปนะโอ้ยมึงแค่กินเลยกูได้กินแล้ว
เออเดี๋ยวใจเย็นๆนะกู โอเค
อย่าวังนี้ดูจากข้าวนะมึงนะยังตั้งเจ้า กูก็ตัวที่
ขอตัวไปไหนกลับบ้านนะกลับเลยดีอ่ะ
ไม่ใช่ก็ทุกอย่างตัวที่ไอ้จ่าเซียนเด้งเลยกูว่าโยดีกันแล้วไม่เคยดูเลยกูปันนี้กูว่าจ้อเลยเพื่อนนะกดอ้อยดูบ้าง
เอาไป เออเอา
ไอ้ เอา น้ำหมดเลย
ไอ้ย่าน้ำหมดแล้ว เพื่อเพื่อนช่วยรักหม้อกันเลยตา
โอ้
ไม่ตึงเนี่ย
อุ้ยกระป้าเลยเพื่อนนี่ป้าโตแรงจังเลยเฮ้พอแรงตึงตัวพอดีเลย ฮัลโหลครับป้าครับครับเดี๋ยวนี้ผมเกียร์รถเดี๋ยวนี้ครับครับครับเออแต่อย่าเคสแป๊บเดียวแป๊บเดียวก็ไปจ่ายที่นั่นเปิดนะ
เออเอาเพื่อนเอา
เออบ้านกูไปจ่ายเองพี่อ่าครับครับป้าครับครับครับเออเออครับครับครับอ่าครับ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 ได้ครับได้
เฮ้ยยะโหทมหมดเลยตาดรถทันทีเลยมัน
เฮ้ยแล้วกล้วยไปไหนวะกูอยู่จุดย้าย
ถ้ากูปื้อกูจะได้จุดได้ที่นี่
เดี๋ยวมันตั้งตรงนี้นี่
หัวเปรตนั่นหลักไปแล้วเลยชาติมันคิดว่ามันมาไปร้านค้าเออซื้อสินค้าอุตบคว้าเมมันข้ามามามือโปรนะข้ากลับเอาเล็กไว้ไปโดนนึงนี่ใบจากคือโง่
เอ๊ะจังมันตาเดี๋ยวไปซื้อไหมไม่เบื่อ
หายกูเตือนมึงไว้นะมึงการเตือนให้โอ้แต่ว่าคนไหนว่างดีคนไหนว่างผลประโยชน์จากมึงมึงคิดเละตอนมึงยี่อันตอนมึงต้มตอนมึงง่าของชมมันมันอยู่ไหนนี่ผมมึงต้มเสร็จเมื่อมันได้กินมาทันทีหรือว่ามันติดกล้องวงจรปิดไว้บ้านมึง พี่แล้วกูวะ
อีจังมันได้ไหมปื้อ
เออกูก็เตือนมึงวันนี้กูเป็นห่วงมึงนะเพื่อน แต่ว่ากูต้องว่าติดจักตัวเละ มึงลองห้าเลยอ่ะติดตายซิ่ง ตอนมึงยี่นะ
เก็บจังเว้ย ตัวเลเสื้อวะอย่างน้ำมึงมาวะเก็บไม่ไหวเลย ฮัลโหลเพื่อน
โหวะ
เอ้แต่มึงมีน้ำกินมึงไหมนี่แบ่งให้กูสักขวดเอียนก่อนที่กูไม่มีตังค์เลยนี่มึงวะเดือนนี้
อ่ะกูไม่มีนี่กูโดนแก๊สอยู่นะเจนี่ไง
ฮัลโหลเสื้อเฮ้ย ฮัลโหล ทำปื้อดีวะกู เก็บตาย
ไก่ตัวมาเพื่อน
ไอ้เรื่องเกมไอ้โตปล่อยตอมแล้วกูการโบหนอมี
เอาเดี๋ยวไม่เอาข้าวมากินวะ
แล้วมึงเบิ้งตาเลยมั่งน้ำตอมโมนี่กูว่าเราต้องคนหนึ่งก็ไม่ใช่พ่อตียาเลยไอ้เกมกูมาเลยเลยกินมาแต่ห้องก็เป็นนั้นพ่อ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  เออนี่เรื่องนี่เลี้ยงกูปกติมึงก็ใส่ปี
เพื่อนนาตุงนาเกมมั้งเลย
หืมเกมอะไรมึงล่ะ
บูวินหน้าก้าวเลยเพื่อนมีเกมมึงเล่นหมาไหม
นี่นี่นี่
มึงเคสไลน์เลยนะ เอส ไอ ที่เจ็ดแปดเพื่อน มันมึงจะมักตอนนี้ได้สิทธิพิเศษมากมาย
โอ้ อาร์ อี ที่เจ็ดแปด
ใช่เพื่อน มึงเก็บเก็บเล่นเลยนะเกมนี้เตะดิ
โหลครับพี่ตอนนี้ผมเข้ามาในวันเลยครับพี่อยู่หลังไหนครับอ๋อสวัสดีรักลูกชายโอเคครับผมเดี๋ยวผมเข้าไปครับครับผมครับ อืม ไอ้เสื้อวะนุนังยกเคยมันวะ ไอ้เสื้อนี่แม่งเลี่ยมลงเกมวะ ผมกูใต้เป็นหลักการที นะ ปบกูเลยกูต้องของกาโกน
โอ้
โอ้เพื่อนเพื่อนนอนแกได้ไม่ตัวว่ากูอ่ะ
เอาก็เว้นมึงเลิกเลยอะไรกูอีตู้เราควรมึงใจล่ะ
อ่ะกูเลอะเลยกับเพื่อนแต่นี่กูไปเห็นกลางทางของข้ากูไปตรงกล้องมาเอ้ากูเจอไหม
โอ้ก็ใจว่ะมึงหัวว่างนี้ก็ของการนั่นเลยกูตังก็ไม่มีไปปึงไอ้เสื้อนิด
ปึงไอ้เจ้า ปึงปี้เลยมันในเรื่องอ่ะกูบอกเลยไว้มึงงานกูในการกูเล่นกับมึงนี่มันเล่นอู้ใจแต่รู้อู้กว่านู่นหญิง
เฮ้ยใจมึงเล่นมาได้นะ
นะ วิการอธิบายเลยเอ้ามึงเลวเองวันนี้กูไปตรงกล้องแก้บ้านมันมึงเนี่ยมันนั่งทำได้ ว้าวหม้อเต้าตีนเลย เพื่อนเพื่อนเพื่อนที่มึงไว้ใจนั่งไว้ใจนะเพื่อนบางคนนั้นมึงไม่ควรให้ใจไปเต็มร้อยพอมันไม่เห็นขารอยก็มึงเลยก็ได้ นี่ที่มึงจ้างนี่มึง จับจึงที่กูชอบมึงใช่ไหม กูเข้าใจเบื่อกูเข้าใจไม่ต้องร้องเบื่อไม่ต้องร้อง
ไม่ กูอยากตั้งเกเกนมัน
ไอ้นี่นะ
กูอยากตั้งเกเกนมันลบ
ไอ้จ้ามาบทในลาวะดิ เป็นว่าเพื่อนกว่ากันดิ เออแต่ว่าที่มึงอธิบายเดี๋ยวอธิบายเดี๋ยวใจได้ยินนี่
ถึงกูจะดีกับเพื่อนนะแต่เวลากูไล่กูไล่เป็นเหมือนกัน
ได้เป็นพื้วะ
อุ้ยเจ็บเยี่ยวจัง
งอกวดต่อมาได้ยังไง
เดี๋ยวทำแรกมึงเลย
อ่ะ เกมหมอกกี่ตายมึงมาเจอมาเจอเอง ไม่มึงจักมาเลยมา นิดเดียวนะก็มึงอะจะในดูยัด ไม่กินอ่ะเนี่ย
เฮ้ย ไอ้เสื้ออยู่ไหนวะ อือหือ เหี้ย ฮัลโหลเพื่อน
ว่าเรื่องมึงมาปืนตมกูแล้วไม่มีมึงแค่อยู่นี่วะ
อ๋อไม่ใช่เพื่อนดิว่าได้ตอมมาลู่นึงเซ็ตเม็ดเลียวนี่มึงวะ
อ๋อเดี๋ยวขาดเด้อมั้ง
เอ้ไม่คาดเลยเลยคาดกูเกี้ยงที่มานั่งกินกลางกายนี่เพื่อน
จ้าใจปัญหานี่กูจะนัดเดี๋ยวกูไปเดี๋ยวกูไปอ่ะนะทีนึง
เชื่อจ้า
เจ็ดกู
หายแล้ว มึงนี่จั่วจริง มินิตายเนี่ย
มึงกินอะไรกันนะ
เอาเต็มที่เลยเพื่อน
มันไม่เหนื่อยเลยวะมึง
โอ้น่าว่ากูขึ้นมดถึงกันนะมินเกี้ยวแล้วแกนแกนกินไปก่อนนะ
กูอ่ะมันไม่ใจมิ่งเกี้ยวมันมิ่งจ้องนี่เพื่อน
โอ้น่าว่ายาเม็ดถึงกับกลัวเลยเหี่ยวใจไป
จึงทำกูนี่อ่ะ
เอา กลัวความดีเก้าเลยแต่มึงเจ้าความเป็นเก้าว่ากูอ่ะ
กูทำอะไรมึงอ่ะ
ก็เรื่องที่มึงไปกินฟรีบ้านเพื่อนก่อนเลย ตังไม่ออกก็ว่าเรื่องมันเลยอ่ะนี่แดงไงยังไม่ออก ตอนที่เพื่อนต้มตอนที่เพื่อนยี่ไปอยู่ไหนมา พอต้มเสร็จเสด็จมาทันที ในบ้านเหรออ๋อเองเรื่องสำคัญ ถมบ้านมึงไงยังเหรอสูบยาบ้านมึงก็มีเหรอแกมึงไม่จักมึงไม่เคยชวนเพื่อน
และอีกอย่างหนึ่ง เวลามึงมดกูช่วยเหลือมึงตลอด เฮ้ยไม่ใช่สิ มึงไม่เคยมดมึงมีอยู่ตลอดแต่มึงไม่เคยคิดจะช่วยกู นี่วันนี้มึงโดนเขเยี่ยวนะกูไม่ใช่ยาคายามึงกินกับบุญหัวมึงเลย
แต่มึงอย่าไปทำในช่วยทำนี้กับใครนะป่าระทุเรนเปลืองตังกันยังทำอยู่เลย นั่งต้มคนเดียวกินหน้าจกเล่นคนเดียวไปนะ
ว้าวแล้วมึง
โอ้เล็กไว้เล็กไว้เล็กไว้โอ้เกมเล็กไว้เล็กไว้
ไว้เล็กไว้ไป รู้เลยไหม
โอ้โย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 โอ้ไปเจ้าโอ้
เชิญ มาต่างไหนลบไปต่างนั้นไป
แต่จำนี่ได้บันเนียนทีแรกอยากจะมานั่ง
ไม่บ้านว่ะ ทุย
มึงว่าเล็กไว้กูชุดแล้ว
ไม่แต่
เออ
ครบไหมมันอยู่ครบไหม
ยี่สิบใบครับ
โอเค
หวังแต่จะได้ สุดท้ายก็ไม่เหลืออะไรเลย แม้แต่มิตรภาพก็สูญไป